สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคนในช่วงวันหยุดยาวเข้าพรรษา หลายคนอาจจะกลับบ้านหรือไปท่องเที่ยวกับครอบครัวเพื่อนฝูง แต่ผมเองยังคงทำหน้าที่เป็นอาจารย์ที่ดี <laughs> โดยการไถ่โทษเนาะถือว่าเป็นการไถ่โทษเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้ววันจันทร์ผมได้งดคลาสไป วันนี้ผมก็มาเฉลยแบบฝึกหัด เสริมประสบการณ์ในบทที่ 6 เรื่องงานและก็พลังงานจลน์ให้พวกเราได้ไปศึกษาด้วยตนเอง เริ่มกันที่ข้อ 1 อ่านโจทย์ก่อน โจทย์บอกว่า ชาวประมงคนหนึ่งดึงสายเบ็ดกลับ 12 เมตร อ่ะ ผมวาดรูป นี่คือชาวประมง นี่คือความยาวของสายเบ็ด 12 เมตร แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของสายเบ็ดก็จะมีปลา ซึ่งปลาตัวนี้ก็ออกแรงต้าน 25 นิวตัน แรงต้านก็ต้องมาทางด้านนี้นะครับ แรงต้านของปลาผมให้เป็นตัวอะไรดีปลาตัว P ปลา <laughs> เท่ากับ 25 นิวตัน ถ้าเขาดึงปลาเข้ามาด้วยความเร็วคงตัว จะสังเกตเห็นว่าคำว่าความเร็วคงตัวตัวนี้ครับ มันเป็น keyword สำคัญเลย เราเรียนเรื่องกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันมาแล้ว ในกรณีที่ความเร็วคงตัว ความเร่งจะมีค่าเป็นศูนย์ฉะนั้นถ้าเรามองในเรื่องของซิกมา F เนี่ยครับ มันจะต้องมีค่าเท่ากับ 0 ด้วยนะครับ อันนี้คือ keyword ตัวหนึ่งที่สำคัญ แต่ว่าโจทย์ข้อนี้เขาถามหาอะไรครับ ถามหางานนะครับอาจารย์เข้าใจดี ไฮไลท์สีดำคำว่างานให้เราด้วย ให้เราหางาน แต่เนื่องจากว่า แรงที่กระทำกับปลาเนี่ยมันมีหลายแรงมากเลย อาจารย์เขาก็ใจดีอีกนั่นแหละว่า ให้เราหางานเนื่องจากแรงอะไรคำตอบก็คือให้เราหางานเนื่องจากแรงตึงในสายเบ็ดนั่นเองนะครับ ก็คือหางานจากตัวนี้ เราจะเริ่มต้นยังไงเอ่ย โอเคละตอนนี้วัตถุที่เราสนใจก็คือปลานะครับ ก็คือปลา เราสนใจปลานะใส่หัวใจไว้ตึ้ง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 ใครไม่มีหัวใจก็ช่างมันนะครับ ใส่หัวใจไว้ เราก็มาเขียน free body diagram แสดงแรงทั้งหมดที่กระทำกับปลา มีแรงอะไรบ้างก็โอเคละหลักๆเลยก็น่าจะเป็นแรงเนื่องจากสายเบ็ดที่กำลังออกแรงดึงอยู่ผมให้มาด้านนี้นะครับ ให้เป็นแรง T แล้วกัน เพราะว่ามันเสมือนเป็นแรงตึงเชือก ในขณะเดียวกันปลาก็ออกแรงดึงกลับ ผมให้เป็นตัว P เท่ากับ 25 นิวตันนะครับ ตอนนี้เราจินตนาการไม่ออกว่าปลาอยู่บนพื้น <laughs> หรือเปล่าอ่ะก็ได้นะ สมมติว่าปลาอยู่บนพื้นเนาะก็มี mg ใช่ไหม นอกจาก mg แล้วก็ยังมีแรง N นะครับ ที่ ดันปลาขึ้นเนาะโอเค อันนี้คือ free body diagram ทั้งหมด ทีนี้โจทย์บอกว่าให้เราหาอะไรเอ่ย ให้เราหางาน สูตรของงานก็คือ RF dot กับ delta x นะครับ อันนี้คือสูตรทั่วไปเลย ทีนี้ความเฉพาะเจาะจงของข้อที่ 1 ก็คือ ให้เราหางานเนื่องจากแรงตึงในสายเบ็ด โอเค แสดงว่างานของผมในที่นี้ครับ ต้องเป็นงานเนื่องจากแรง T เนาะ ดังนั้นผมก็จะเปลี่ยนนะ F ตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็น T นะ dot กับ delta x delta x คืออะไรนะครับ delta x ก็คือทิศทางของการกระจัดนะครับ ทิศทางของการกระจัด การกระจัดก็คือจากตำแหน่งที่ปลาอยู่ตอนเริ่มต้นใช่ไหมครับ มาถึงตำแหน่งที่ลากไปได้ 12 เมตร นี่คือ delta x ของผม เขียนตรงไหนดี สีแดงเขียนตรงนี้แล้วกัน delta x การกระจัด ให้เราสังเกตครับ เนื่องจากว่าโจทย์ข้อนี้มันเป็นการ dot กันระหว่าง F กับ delta x ซึ่ง F ของเราก็คือ T นะครับ delta x ก็คือตัวเดิม ให้เราสังเกตทิศครับ ทิศของ delta x ก็คือ จากซ้าย จากขวาไปซ้ายนะครับ ซึ่งอยู่ในทิศเดียวกันกับ t ดังนั้นเวลาเราเขียนงานตอนที่เป็นเวกเตอร์ครับ ให้เป็นสเกลาร์ก็จะเขียนได้เป็นแบบนี้นะ t delta x คูณกันธรรมดาแล้วก็คูณกับ cos เซตาเซตาตัวนี้นะครับ คือมุมระหว่างอะไรกับอะไรครับ คือมุมระหว่างเวกเตอร์ t กับ delta x นะครับ จากในรูปเราก็จะเห็นว่ามันอยู่ในทิศเดียวกันใช่ไหม คือชี้ไปทางด้านซ้าย แสดงว่า cos ของผมตรงนี้ครับ จะใช้เป็น cos 0องศานะ cos 0องศา แน่นอนครับเราก็แทน t ลงไปเลยนะอ้าว t เท่ากับเท่าไหร่ล่ะ ยังไม่รู้เลย แล้วเราจะรู้ t ได้อย่างไรครับ จากตอนต้นที่ผมบอกไว้ว่า ข้อนี้ครับ keyword มันอยู่ตรงที่ความเร็วคงตัว sigma f ของผมตัวนี้ครับ จะต้องมีค่าเท่ากับ 0 ก็คือ เมื่อรวมแรง ในแนวแกน x เรียบร้อยแล้วเนี่ย จะต้องมีค่าเท่ากับ 0 ซึ่ง แรงในแนวแกน x ของเรามีแค่ 2 แรงครับ ก็คือด้านซ้าย ก็คือแรง t ด้านขวาก็คือแรง p p ย่อมาจากปลา <laughs> ก็คือปลาดึงไปด้านขวานะครับ 25 นิวตัน จากตรงนี้เราสรุปอะไรได้ครับ สรุปว่า T ของเราเนี่ยก็มีค่าเท่ากับ 25 นิวตันด้วย ดังนั้นผมก็จะแทนค่า T เท่ากับ 25 นิวตันลงไป เดลต้า x คือ 12 เมตรนะครับ ส่วนข้อ 0 องศามีค่าเป็น 1 ดังนั้นผมก็จะได้คำตอบออกมา 25 คูณ 12 ก็จะได้ค่าออกมาเป็น 300 นิวตันคูณกับเมตรนะครับ ซึ่งค่านิวตันคูณกับเมตรตัวนี้มันก็หน่วยของจูลนั่นเองนะครับ คือตัวเดียวกันนะครับ เขียนนิวตันคูณเมตรก็ได้ หรือจะเขียนเป็นจูลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้อนี้นะครับสรุปว่างานที่เกิดขึ้นเนื่องจากแรงตึงในสายเบ็ดเนี่ยมีค่าเท่ากับ 300 จูล โอเคครับ